ความเป็นไปได้ตอนนี้นะสถานการณ์สองยกครับสิบสองหนึ่งครับ
โอ้โห แต่ก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่นี่แหละครับ
เอาเจมส์ศักดิ์เอาให้เอาคืนไหม
เจมส์ศอกนี่ อ้าวมีฟันแล้วครับดูดีๆครับเอาแล้วครับเพชรชาติชาย
ไม่งามแล้วครับโอ้โดนแบบนี้มีสะเทือน
โอ้โหโดนหน้าสะบัดเลยครับศอกอีกแล้ว โอ้โหเจมส์ศักดิ์นี่แกมาเป็นชุดเลยครับนี่ครับงัดอย่างเดียวอาวุธอื่นไม่ต้องสนใจแล้วครับ
โอ้โห มีนิ่งไปครับเอาแรกโอ้โดนซอกโอเซ โอ้มาแล้วครับหล่นไม่หล่นครับโอ้ถ้าชนะน็อกได้นี่อย่างงามเลยครับแข้งซ้าย
โอ้โหมาเป็นชุดนิ่งแล้วครับ
โอ้ย โอ้ยหินก็หินนะครับตอนนี้ครับเจมส์ศักดิ์เตะหินเลยครับโอ้โห
อ่ะ มนุษย์หินนี่ตอนนี้โครงไปเครงมาเลยครับเซไปเอาโดนอีกแล้วอ้าวอยู่ไม่อยู่ ล่วงไม่ล่วงครับโอ้โหเป็นชุด
ไม่
กรรมการ
ไม่โตแล้วไม่โตแล้ว
กรรม
ไม่โตแล้วครับ
กรรมการจับไม่จับครับโอ้โหไม่น่ารอดครับ
โอ้โหหน้าแดงตอนนี้ไม่มีสภาพแล้วเพชรชาติชาย เอ้าแตกด้วยศอกอีกทีศอกอีกที ศอกอีกทีโอ้โห
ไม่น่ารอดครับตอนนี้โอ้โหกรรมการใจหินมากครับ
โอ้จานโอ้โห
โอ้โหไม่มีสภาพแล้วครับตอนนี้เพชรชายโอ้ยโดนอีกแล้ว
จะรอดไม่รอดครับจะรอดไม่รอดครับเพชรชาติชายแตกด้วยครับ
จับ โอ้โห เรียบเรียบร้อยไหม
หล่นหล่นไม่หล่นแล้วตอนนี้นิ่งครับคิดถึงบ้านอยู่
หลับ หลับ
โอ้เพชรชาติชายบ้านอยู่ไหนจำได้ไหม
โอ้โห
โอ้แล้วดูครับเจมส์ศักดิ์ยำใหญ่
โอ้โดนไปชุดใหญ่จริงๆครับ
โอ้โหคุณน็อตถ้าเป็นผมนี่ล่วงไปตั้งแต่ศอกแรกครับ
โดนศอกน่าจะมีต่ำๆนี่สามสิบนี่ครับโอ้โห
โอ้ อาจารย์สำเริงยังยืนดูอยู่
ใจแข็งจริงๆครับ
โอ้โห แล้วดูครับสภาพแบบนี้ครับเพชรชาติชาย
แบบนี้พอจะเรียกว่ามนุษย์หินได้หรือยัง
โอ้แล้วยกหน้าแกจะสู้ยังไงครับเนี่ย
นี่ครับโอ้โหยืนไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย
เอาแข้งซ้ายทำให้สวยอ้าวโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหโดนฮุกซ้ายครับจบ
โอ้โหคราวนี้ไม่ไม่ฟื้นแล้วครับ จบครับแบบนี้เพชรชาติชาย
ฮุก
ช็อกแฟนมวยแล้ว
โอ้โหฮุกซ้ายนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห เกมจบครับแต่ที่จบเป็นเพชรชาติชายชนะน็อกไปยกสี่โอ้พลิกเลย
โอ้โหดูเดือดจริงๆครับพลิกไปพลิกมาหลับเลยครับ
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ต้องไปเบรกกันก่อนนะครับช่วงหน้าคู่รองแล้วก็คู่เอกนะแต่ตอนนี้โอ้โหดูภาพช้าๆ